เริ่มกันที่องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะจากส่วนกลางครับเดินทางมาตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยพลเรือเอกพงเทพนู่เทพนะครับองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะเดินทางมาตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สิบสองตำบลพรุพีอำเภอบ้านนาซ่านจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อพบปะพูดคุยสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานให้แก่คณะผู้บริหารครูบุคลากรและนักเรียนโดยมีนายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเข้ารวมนายธีรพงษ์อินทสโรผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สิบสองได้รายงานผลการดำเนินงานของโรงเรียนให้ที่ประชุมทราบโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สิบสองมีนักเรียนทั้งเม็ดนะครับสองร้อยหกสิบสามคนได้จัดการเรียนการสอนโดยมุ่งเน้นให้เด็กมีความรู้มีจิตอาสาสร้างโอกาสเท่าเทียมทางด้านการศึกษาเน้นการปฏิบัติจริงส่งเสริมทักษะชีวิตและอาชีพให้แก่นักเรียนนำไปใช้ได้จริงจากนั้นครับองคมนตรีได้เยี่ยมชมนิทรรศการผลงานของนักเรียนได้แก่การพิมพ์ผ้าจากสีธรรมชาติการวาดภาพด้วยถ่านการกัดกระจกสกรีนเสื้อจากเครื่องตัดสติกเกอร์การเขียนโค้ดประกอบหุ่นยนต์และการต่อเลโก้ของนักเรียนชั้นอนุบาลชมการแสดงจากนักเรียนองคมนตรีครับได้ให้โอวาทแก่นักเรียนและมอบอุปกรณ์การเรียนเพื่อให้ได้ใช้ประโยชน์ต่อไปนะครับซึ่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สองแห่งก็คือโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สิบสองเดิมชื่อโรงเรียนวัดสุคนธาวาสตั้งอยู่ที่ตำบลพรุพีอำเภอบ้านนาซ่านจังหวัดสุราษฎร์ธานีและโรงเรียนราชประชานุเคราะห์หกสิบสี่นะครับเดิมชื่อโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์สุราษฎร์ธานีตั้งอยู่ที่ตำบลขุนทะเลอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีอยู่แขๆครับ
ค่ะ
NBT สุราษฎร์ธานี
อยู่แค่แค่บ้านเรากันนี่เองค่ะ
นี่เองนะครับอืม
ทีนี้